ท่านผู้ชมคุยเรื่องช้างกันหน่อยไหม
ค่ะ
อาจจะไม่ค่อยได้เป็นประเด็นใหญ่ตามหน้าสื่อต่างๆนะแต่ว่า
อืม
เราอยากจะให้ท่านผู้ชมได้เห็นสถานการณ์ช้าง ตอนช่วงโควิดระบาด กับณปัจจุบันนี้นะครับวันนี้คุยกับคุณอภิชิตดวงดีประธานกรรมการบริษัท
อืม
Elephant Rescue Park และอุปนายกสมาคมสหพันธ์ช้างไทยนะครับอยู่ในสายโฟนอินกับผมแล้วนะครับสวัสดีครับคุณอภิชิตครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีคุณเป้ครับ แล้วก็พิธีกรสวยทุกท่านครับ
โอ้ขอบคุณค่ะ <laughs>
ครับ <laughs> พี่อภิชิต
คนหล่อคนสวย ครับ
พี่ทำปางช้างอยู่ที่เชียงใหม่เนาะ ชื่อว่า Elephant Rescue ใช่ไหมฮะ
Elephant Rescue Park นะครับ
ค่ะ
ทำไมชื่อเหมือนกับว่าช่วยเหลือช้างเหรอฮะหมายถึงว่าช้างป่วยช้างเจ็บแล้วเอามาดูแลหรือยังไงฮะ
ครับผมตามตัวเลยก็คือปางนี้เราจัดตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นศูนย์ในการช่วยช้างที่ได้รับ ความลำบากจากทางร่างกายและก็จิตใจ เอาง่ายๆก็คือช้างที่ บางส่วนจากการทารุณกรรมมาบางส่วนก็ได้รับอุบัติเหตุ แล้วก็บางส่วนที่เจ้าของไม่สามารถที่จะเลี้ยงต่อได้แล้ว เขาก็ติดต่อมาที่เราเราก็จะไปเอาช้างเหล่านี้นะมาเลี้ยงมาช่วยดูแลคล้ายๆกับว่าเราเป็นศูนย์ในการให้ความช่วยเหลือกับช้างทุกรูปแบบครับ
อืมค่ะที่นี่คือช้างที่เป็นช้างเลี้ยงมาก่อนใช่ไหมคะไม่ได้เป็นช้างป่าที่อาจจะประสบอุบัติเหตุแล้วเรานำมาดูแลต่อใช่ไหมคะ
อ๋อแน่นอนครับที่นี่จะรับช้างบ้านหรือว่าช้างเลี้ยงเท่านั้นนะครับ
อืม
เพราะโดยตามกฎหมายแล้วเราไม่สามารถที่จะไปทำอะไรเกี่ยวกับช้างป่าได้เลย ช้างป่าจะต้องเป็นความรับผิดชอบของกรมอุทยานสัตว์ป่า แล้วก็ทีมสัตวแพทย์หน่วยงานต่างๆ ที่เขามีหน้าที่โดยตรง แต่ช้างบ้านเนี่ยไม่ค่อยคือมันกระจัดกระจายด้วยจำนวนที่เยอะนะครับ จริงๆแล้วจำนวนช้างบ้านในบ้านเราตอนนี้ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ก็เหลืออยู่ประมาณแค่ 3,650 กว่าเชือกนะครับในทั่วประเทศ ส่วนในภาคเหนือมีประมาณ 1,000 เชือก แล้วก็ 95% ก็อยู่ได้ด้วยการท่องเที่ยวเป็นหลักนะครับ ทีนี้พอช้างได้รับอุบัติเหตุ
อืม
หรือว่ามีเจ้าของที่ประสบปัญหาทางด้านการเงินทางด้านครอบครัวหลายๆอย่าง
อืม
บวกกับบางท่านอาจจะอายุอานามมากขึ้นเลี้ยงไม่ไหว ก็ยินดีที่จะติดต่อมาทางเราแล้วเราก็ไปเอาช้างเหล่านั้น มาเลี้ยงมาดูแลต่อให้นะครับ
ค่ะ
อยู่ที่นี่ก็จะมีช้างหลากหลายวัยตั้งแต่วัยเด็กจนถึงวัยชราครับ
แล้ว ครับอย่างนี้ช่วงโควิดที่ตอนนั้นเราเห็นข่าวว่าปางช้างเขาเลี้ยงกันแทบไม่ไหวแล้วเพราะไม่มีนักท่องเที่ยวไม่มีเงินเพราะว่าช้างก็ต้องกินทุกวัน
อืม ใช่
ตอนนั้นมีช้างที่เข้ามาในปางช้างพี่เยอะไหมครับ
ณช่วงนั้นเนี่ยอยู่ในสถานที่ตั้งของเราก็เข้ามาบ้างแต่หลักๆแล้วด้วยในช่วงนั้นมันเป็นช่วงมีการ จำกัดด้วยนโยบายของล็อกดาวน์
อืม
ส่วนมากเราจะมีการช่วยเหลือในการส่งทีมงานออกไป
ค่ะ
ในรูปแบบของส่งอาหารหยุดยาเวชภัณฑ์หรือถ้าเกิดช้างเจ็บปวดจริงๆเราก็จะมีการประสานงานกับหน่วยงานที่ผมทำงานจิตอาสาด้วยนั่นก็คือ สมาคมสหพันธ์ช้างไทยซึ่งทาง Elephant Rescue Park เนี่ยเราก็จะมีการ ฝึกทีมงานเราให้เป็น ทีมที่สามารถที่จะเลี้ยงดูแลแล้วก็รักษาช้างได้นะครับทั้งครบทั้งสัดส่วนเลยคือเราใช้สโลแกนว่า RCT นะครับเป็นภาษาอังกฤษ R ก็คือ Rescue เป็นการช่วยเขาส่วน C ก็คือเป็นการ Care เป็นการดูแลเลี้ยงดูด้วยอาหารด้วย ทีมงานที่เข้าใจช้างเลี้ยงให้เขาเป็นช้างที่ให้มีความสุขมากที่สุดแล้วก็สุดท้ายคือ T คือ Treatment เป็นการให้การ รักษากรณีที่ช้างเจ็บไข้ได้ป่วยในช่วงโควิดที่ผ่านมาในส่วนของปางเราก็โชคดีที่เราอยู่ในพื้นที่ที่ อาจจะเหมาะสมหน่อยคืออยู่ใกล้กับชายป่าใกล้กับป่าชุมชนนู่นนี่นั่นแล้วผมก็ขออนุญาตกับผู้นำชุมชนในการเอาช้างเดินขึ้นไปกินหญ้าธรรมชาติเพราะอาหารช้าง
อืม
อืม
หลักๆแล้วมีอยู่5ชนิดนะครับก็จะมีผลไม้มีหญ้ามีไม้ไผ่มีไม้ตระกูลไม้เลื้อยแล้วก็เป็นจำพวกต้นไม้ส่วนช้างที่อยู่นอกปางเราก็ให้ความช่วยเหลือในการ
ค่ะ
ได้รับการบริจาคสนับสนุนจาก ผู้ใจบุญบ้างแล้วก็แบ่งปันกันไปบางทีก็ได้รับเป็นอาหารแล้วก็ส่งรถส่งไปตาม ปางนั้นๆนะครับ
ค่ะตอนนี้มีช้างที่ดูแลอยู่ประมาณกี่เชือกได้อะคะ
อืม
ตอนนี้ ที่เป็นช้างที่ได้รับการช่วยเหลือโดยทางปางจริงๆคือมีอยู่8เชือกแล้วก็มีช้างที่อยู่ใน ความอุปถัมภ์ของเราก็มีประมาณอีก 2-3 เชือกนะครับแล้วก็เมื่อวานก็เพิ่งมีช้างน้อยเชือกหนึ่ง
อืม
มาจากพื้นที่ที่เป็นภูเขา โซนแม่แจ่มก็เพิ่งมาขออยู่ด้วยมาอาศัยด้วยเราก็ยินดีโดยทั้งการจัดหาควานหาอาหารที่พักทุกอย่างให้ฟรีหมดครับ
อืมคือฟังดูเหมือนเป็นมูลนิธิช่วยช้างนะแต่จริงๆไม่ใช่เพราะว่าคุณอภิชิตดำเนินงานลักษณะก็คือใช้ทุนตัวเองเพราะนี่คือบริษัทใช่ไหมฮะ
อืมค่ะ
ใช่ครับผมคือจริงๆแล้วเนี่ย ไม่ได้คิดตั้งใจว่าจะเกี่ยวกับเรื่องว่าจะตั้งชื่อนู่นนี่นั่นอะไรคือผมตอนนี้ผมมุ่งเป้าอยู่อย่างเดียวคือเอาการช่วยช้างให้เป็นหลัก เป็นเป้าหมายโดยมีการประสานงานไปกับหน่วยงานต่างๆหนึ่งในนั้นก็คือที่ผมเรียนมาเมื่อกี้ก็คือสมาคมสหพันธ์ช้างไทยนะครับโดยมีกลุ่มเพื่อนฝูงที่เป็นผู้ประกอบการเป็นเจ้าของช้างเป็นควานช้างเป็นผู้ที่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องช้างหลายๆคนนะครับมาให้ความร่วมมือในการที่จะขับเคลื่อนกิจกรรม ที่จะช่วยช้างในหลายๆรูปแบบทั้งช้างปกติช้างเจ็บป่วยช้างพิการนะครับ
อืม ครับ
โดยเฉพาะในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บซึ่งตอนนี้เราก็พยายามสนับสนุนให้กับยังทีมสัตวแพทย์ จากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ในการ หาตัวยาหรือตัววัคซีนที่จะต้านไวรัสซึ่งเป็นตัวไวรัสที่อันตรายมากในการฆ่าชีวิตของช้างน้อยทุกๆปีก็คือเขาเรียกว่า Elephant Endotheliotropic Herpes Virus เรื่องสั้นๆก็คือเป็นโรคเฮอร์ปีไวรัสสำหรับช้างน้อยซึ่งโอกาสที่เราจะสูญเสียช้างน้อยมีสูงมากแล้วก็ไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วก็เสียช้างไปจำนวนช้างน้อยหลายเชือกแล้วครับ
อืม
อืม
เป็นต้น ส่วนในเรื่องของการ หาอาหารหรือหาทุนในการที่จะมาดูแลเขาในแต่ละวันอันเนี้ยเราทำเป็นกิจวัตรอยู่แล้วแล้วก็ได้รับการสนับสนุนทั้งจาก
อืม
คนไทยเราแล้วก็คนต่างชาติที่เขามีใจ
ครับ
รักช้างแล้วก็อยากจะช่วยบรรดาปางเอกชนที่ต้องขับเคลื่อนด้วยตัวเองปากกัดตีนถีบมาตั้งแต่ก่อนโควิดในช่วงโควิดแม้แต่ถึงณตอนนี้ครับ
อืมค่ะเท่าที่ฟังดูค่าใช้จ่ายในการดูแลนะคะรักษาค่อนข้างสูงเหมือนกันนะคะอันนี้คือหลักๆนี่คือโอเคอาจจะมาจากทุนทรัพย์ของตัวเองส่วนหนึ่งแล้วก็มีจากนักท่องเที่ยวด้วยถูกไหมคะ
อืม
ใช่ไหมคะ
ครับผม
ทีนี้อยาก
จริงๆแล้วก็คือเป็นทุนส่วนตัวของเราเองโดยอย่างที่ผมเรียนก็คือเราอยู่ด้วยได้การ
ค่ะ
ท่องเที่ยวนะครับ
ค่ะ
อืม
หลักๆแล้วนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เข้ามาเทรนในการอยากจะมาทำกิจกรรมกับช้างก็คือมาทำปฏิสัมพันธ์เช่น
อืม
มาป้อนอาหารมาเรียนรู้ แล้วก็ ไปเดินกับช้างเพื่อสังเกตพฤติกรรมตามธรรมชาติรวมทั้งเราเปิดโอกาสให้ได้ถ่ายรูปใกล้ๆเซลฟี่สัมผัสแล้วก็อาบน้ำกับน้องช้างด้วยซึ่งเป็นกิจกรรมที่นักท่องเที่ยวเขาชอบมากเพราะเป็นการ
ค่ะ อืม ค่ะ
respect ช้างแล้วก็เป็นการให้ประสบการณ์ที่น่าประทับใจในมุมมองที่ว่าช้างจริงๆแล้วถ้าเราดูแลเขาดีและเราใส่ใจเขาดีเขาก็จะเป็นช้างที่ดี
ครับ
ไม่ใช่ว่าภาพที่เราอาจจะเห็นกันบ่อยๆก็คือเป็นช้างที่ตกมันแล้วเอามาออก
อืม
ค่ะ
ข่าวช้างทำร้ายคนนู่นนี่นั่นแต่ในมุมอีกมุมหนึ่งที่ช้างเขาแสดงความน่ารักความฉลาดของเขาเนี่ย มันมีมุมนั้นอยู่แต่ว่าเราอาจจะได้รับสื่อจากมุมเนี้ยน้อยไปนิดนึงนะครับโดยเฉพาะช้างที่
อืม
บาดเจ็บแล้วก็ช้างไม่สบาย
อืม
ต้องทราบว่าเบื้องหลังของบุคคลที่พยายามช่วยช้างเหล่านี้เนี่ยมีใครบ้างนะครับเข้าใจว่าหลายๆท่านก็รักช้างแต่ว่าอาจจะยังเข้าไม่ถึงข้อมูลว่าคนที่ช่วยช้างจริงๆแล้วมีอยู่กี่ท่านมีอยู่กี่องค์กรประมาณนี้ครับ
ครับ
อืมค่ะ
เห็นว่าคุณอภิชิตเนี่ยในฐานะที่เป็นอุปนายกสมาคมสหพันธ์ช้างไทยก็เคยไปยื่นเรื่องขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานภาครัฐด้วยใช่ไหมครับ
ครับผม ตั้งแต่ก่อนที่จะโควิดเริ่มแล้วก็ในช่วงโควิดประมาณ2 ปีที่ผ่านมานะครับเกือบ3 ปีเราก็ รวมกันคือกลุ่มผู้ประกอบการที่เป็นสมาชิกของสมาคมสหพันธ์ช้างไทยเราก็รวมทั้งท่านนายกด้วยนะครับ
อืม
ที่พวกผมเดินทางไปที่ยังรัฐสภา ก็ประมาณ3 ครั้ง
อืม
โดยการไปยื่นเรื่องเพื่อที่จะขอทางภาครัฐเอาง่ายๆคือ ผู้นำของฝ่ายนิติเพื่อที่จะออกกฎหมายบางสิ่งบางอย่างที่จะให้ความ ปกคุ้มครอง
อืม
กับช้างกรณีนี้เป็นประเด็นหลักคือช้างเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยยังไม่แน่ว่าตกลงว่าช้างอยู่ในความดูแลของกรมไหนกระทรวงอะไรนะครับ
อืม
ทั้งที่เราก็บอกว่าช้างเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองช้างเป็นสัตว์ที่สำคัญสำหรับคนไทยแต่เวลาช้างเกิดขึ้นมาช้างก็ไปอยู่ในความดูแลของกระทรวงมหาดไทยคือต้องไปแจ้ง
ค่ะ
อืม
เกิด ต้องไปอำเภอนะครับแล้วมาอีกทีก็คือเวลาช้างล้มช้างตายแค่นั้นนะครับสำหรับมหาดไทย ส่วนกระทรวงคมนาคมก็คือเวลาเราจะเคลื่อนย้ายช้างเราก็ต้องไปขออนุญาตเพื่อที่จะเคลื่อนย้ายสัตว์ซึ่งมันก็อาจจะไปโยงกับปศุสัตว์ด้วยก่อนที่ปศุสัตว์อำเภอจะเซ็นเคลื่อนย้าย
อืม
มันหลาย step หลายขั้นตอนมากครับกรณีช้างป่วยเนี่ยหลักๆซึ่งทุกวันนี้เนี่ยมันสร้างความลำบากในการ ดูแลช้างสำหรับคนเลี้ยงอยู่แล้วและต้องมีอุปสรรคในสิ่งเหล่านี้ปัจจุบันเนี่ย
อืม
เราก็พยายามติดต่อเพื่อจะขอความช่วยเหลือจากเรื่องกฎหมายตรงนี้บวกกับนะครับ ที่ผ่านมาช่วงโควิดเราประสบปัญหาในเรื่องของ
ค่ะ
อืม อ่ะ
ค่ะ
ขออภัยนะฮะอาจจะมีปัญหาเรื่องเสียงจากทาง
อืม
<coughs> โฟนอินนิดนึง นะฮะ
ใช่ค่ะก็คือสรุปง่ายๆคุณผู้ชมขาณปัจจุบันนี้นะคะคือที่ สถานที่แห่งนี้เนี่ยคุณผู้ชมค่ะเอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยก็คือจะมีในเรื่องของค่าใช้จ่ายในการดูแลช้างต่างๆเพราะฉะนั้นใครนะคะที่อยากจะช่วยเหลือนะคะช้าง
อืม
นะคะติดต่อไปได้นะคะทาง Facebook Page สมาคมสหพันธ์ช้างไทยค่ะหรือว่าเบอร์โทรศัพท์ 0856588464 นั่นเองเพราะว่าตอนนี้นะคะก็คือเป็นทุนทรัพย์จากตัวเองนะคะ
อืม อืม ครับ
แล้วก็มีจากนักท่องเที่ยวด้วยนะคะรวมถึงโอเคอาจจะมีภาคเอกชนนะคะที่เข้ามาช่วยเหลือส่วนในเรื่องของทางภาครัฐเองก็มีการรอดำเนินการอยู่เนาะซึ่งยังไม่ทราบผลนั่นเอง
อืม เสียงกลับมาแล้วนะฮะคุณอภิชิตได้ยินชัดเจนนะครับ
ครับผมโทษทีครับ
ครับ เออ
บังเอิญสัญญาณที่ปางช้างผมสัญญาณไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่ต้องขออภัยด้วยนะครับ
ครับ
ค่ะ
เมื่อกี้โอเคเราพอทราบปัญหาแล้วแล้วก็ทางคุณอภิชิตแล้วก็ทางสมาคมสหพันธ์ช้างไทยก็ไปยื่นเรื่องภาครัฐแต่ทีนี้ในปัจจุบันเองเนี่ยผมเชื่อว่าสถานการณ์น่าจะดีขึ้นเยอะเอาเฉพาะปางช้างของคุณอภิชิตเนี่ยเห็นว่าปกติกลุ่มนักท่องเที่ยวหลักๆเน้นไปที่ต่างชาติใช่ไหมครับ
อืม
ก็จริงๆผมไม่ได้เน้นนะครับเผอิญว่ากลุ่มคนที่เขาสนใจทำกิจกรรมแล้วก็มาช่วยเราเป็นคนต่างชาติมากกว่าคนไทยครับผม
อืม
โอ
ฉะนั้น้กิจกรรมที่เราทำอยู่เราเปิดรับทุกคนทุกชาติทุกเพศทุกวัยนะครับพี่น้องคนไทยเราก็ยินดีต้อนรับ ในช่วงโควิดที่ผ่านมาก็ต้องเรียนเลยว่าก็อยู่ได้เพราะคนไทย
อืม
บางกลุ่มบางส่วนที่พยายามสืบเสาะค้นหาว่ามันมีปางช้างที่ไหนบ้างที่ยังไม่ได้รับการช่วยเหลืออันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณมายังผู้ใจบุญเหล่านั้นด้วยนะครับ ก็คือทุกภาคส่วนแหละครับที่พยายามที่จะช่วยกันขับเคลื่อนโดยหลักๆแล้วกิจกรรมที่เราทำอยู่ทุกวัน เป็นคนที่มาจากต่างชาติเขาสนใจในกิจกรรมเหล่านี้มากกว่าของคนไทยเราเพราะคนไทยเราส่วนมากก็จะไปดู
อืม
การโชว์ช้างแสดงความสามารถของช้างไปนั่ง
ใช่โชว์ช้างก็จบแล้ว
อืม
ช้างประมาณนั้นมากกว่าสำหรับต่างชาติเขาไม่อยากจะทำครับ
แล้ว ครับแล้วต่างชาติเขาไปในกิจกรรมของ Elephant Rescue Park แล้วเขาทำอะไรได้บ้างฮะ
ก็หลักๆแล้วเราจะเน้นในเรื่องของการให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องช้างนะครับพอเราไปรับจากโรงแรมมาปุ๊บมาถึงที่เนี่ยเราก็จะให้ทีมสตาฟทีมไกด์เราให้ข้อมูลอธิบายเกี่ยวกับประวัติความเป็นไปเป็นมา รวมทั้งกิจกรรมที่เราจะทำซึ่งก็จะมีการไปป้อนนะครับเราจะเตรียมกล้วยผลไม้ไปป้อนให้กับน้องช้างเสร็จแล้วก็จะพาชางเดินขึ้นไปตามดอยเพื่อที่จะให้ช้างเนี่ยได้กินอาหารมากขึ้นขณะเดียวกันนักท่องเที่ยวก็ไป
อื้ม
observe ก็คือไปสังเกตดูพฤติกรรมของช้างเช่นเขาจะใช้มือไปหยิบจับกิ่งไม้หญ้าอาหารหรืออาจจะเป็นการพ่นดินใส่ตัวหรือถูตามต้นไม้เป็นต้นนะครับซึ่งเป็นกิจกรรมตามธรรมชาติที่น่าสนใจมากแล้วก็
อืม
อืม
สุดท้ายเราก็จะพาช้างลงไปอาบน้ำซึ่งเป็นหนึ่งในโปรแกรมของการดูแลสุขภาพช้างด้วยการขัดด้วยการทำความสะอาดผิวหนังเขาอาจจะมีพวกเห็บพวกหมัดพวกแมงอะไรก็แล้วแต่บนผิวหนังฉะนั้น
อืม
ที่เนี่ยเราจะทำในเชิง ทัวร์แบบ เชิงอนุรักษ์นะครับแล้วก็เน้นในเรื่องของสวัสดิภาพของช้างเป็นหลักครับผม
ครับ อืมนี่นะฮะนี่ก็คือสถานการณ์เรื่องช้างล่าสุดหลังจากที่การท่องเที่ยวก็ฟื้นตัวแล้วแล้วก็ผ่านพ้นช่วงเรียกว่าวิกฤตจริงๆในช่วงโควิดมาได้นะฮะวันนี้ขอบพระคุณมากนะครับคุณอภิชิตดวงดีประธาน
อืม ค่ะ
ครับ
กรรมการบริษัท Elephant Rescue Park ครับขอบพระคุณมากนะครับอยู่ที่เชียงใหม่นะครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับคนทางทีมงานช่อง 5ด้วยนะครับผม
ครับ
ค่ะขอบคุณ
พิธีกร
ยินดีครับพี่
ค่ะ
ต่อ
ครับสวัสดีครับนี่แกเป็นเจ้าของเองแล้วแกก็คือผมเคยเจอแกเคยคุยกันแกก็จะไปเลี้ยงช้างดูแลช้างทำเองทุกอย่างอ่ะ
ใช่ คือถ้าเรานะคะอยากจะไปใกล้ชิดสัมผัสช้างในวิถีชีวิตของช้างในทุกๆวันว่าช้างมีกิจกรรมอะไรบ้างนะคะหมายว่าที่นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็ถ้าเกิดไปแล้วเอาไหนๆก็ฝากนิดนึงนะคะก็ร่วมกันสมทบทุนนิดนึงเนาะเพราะว่าเป็นองค์กรที่ค่อนข้างที่จะดูแลช้างอย่างจริงจังนะคะ
อืม ครับ <coughs> อืม นี่ ครับ